ผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดจากการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม โดยจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง การรับผลประโยชน์ accepting benefit ก็คือการรับสินบน สอง การทำธุรกิจกับตัวเอง self dealing เป็นคู่สัญญาหรือ contract เช่นการจัดซื้อจัดจ้างที่เอื้อผลประโยชน์ให้กับคนของตัวเอง มีคนของตัวเองเป็นนอมินีนะครับ สาม ทำงานในขณะที่เกษียณแล้ว post employment ก็คือเมื่อเกษียณราชการแล้วแต่ก็ยังรับงานขององค์กรเดิมอยู่ หรือว่าเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ที่ปรึกษา สี่ การทำงานพิเศษ outside employment หรือ moonlighting ใช้หน้าที่การงานของตัวเองเป็นสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกไปรับงานภายนอก ห้า การรู้ข้อมูลภายใน inside information นำเข้าข่าวสารภายใน หรือโครงการที่จะจัดตั้งเพื่อไปขายเป็นผลประโยชน์ให้กับตัวเอง หก การใช้ทรัพยากรของหน่วยงานเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน using employer property for private advantage แปด การนำโครงการที่องค์กรของตนบริหารลงสู่พื้นที่ใช้หาเสียง pork barreling ก็คือ นั่นแหละครับ เก้า ความสัมพันธ์ทางเครือญาติ family relation ก็คือเอื้อประโยชน์ให้กับเครือญาติของตัวเอง ให้ private priority กับเครือญาติของตัวเองก่อน แทนที่จะให้ priority กับความสามารถของบุคลากรนะครับ สิบ การใช้อิทธิพล influence ใช้อิทธิพลของตนในการกดดันเพื่อที่จะให้เอื้อประโยชน์ให้กับตนและครอบครัวหรือวงศาคณาญาติของตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ